นะน้องก้าว
อายุเยอะ
นะครับตอนนี้ป้อนอาหารกระต่ายนะ
แม่ไปหากระต่ายอันอื่นเร็ว
มันหิวอะดิ
มาหากระต่าย
เอาให้ มันไม่สบายเนี่ยมันคันคิ้ว
น้องเดียวเอา
ไหน เอาดูหน่อย
ตัวนี้มันเปียกน้องก้าวอย่าไปจับ อย่าไปจิ้ม
จิ้ม
เลอะมือ
ไม่ต้อง
น้องไปเดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปกวางกินบ้างแครอทเดี๋ยว
เอากระต่ายอ้าปาก ปิดฝาก่อนอย่าเพิ่งปล่อยนะ
ตรงเนี้ยก็กินกันเยอะนะตรงเนี้ย ตรงนี้กินกันเยอะแล้ว นี่มาตรงนี้บ้างเดียวฝั่งนี้เดียว
ไม่ปิดปาก
เอาไปกวางกินบ้างที่แครอทกวางอยู่ฝั่งนู้นน่ะไปเดี๋ยวไปหากวาง เพชรเดียว
กระต่ายหายไปไหนแล้ว
นี่กระต่ายนอนอยู่นั่นน่ะเห็นไหม นี่มานั่งช่องนี้แล้ว
เฮ้ยไอ้ตัวสีดำมันนอน
โอ้
กลัว
มาเดี๋ยวน้อง
หนูอยากให้ตัวเล็ก เฮ้ยตัวนี้ตัวเล็กอ่ะหนูก็อยาก